สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก พี่ๆทุกๆคนนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อกวยนะครับ วันนี้ผม เอาพระมา อัปเดต ให้นะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ วันนี้เรา มาดูพระองค์เล็กๆกันบ้างนะครับ พระศิวลีนะครับ แล้วก็มี มีพระศิวลีองค์เล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ เป็นพระถอดพิมพ์ นะครับ เป็นพระถอดพิมพ์เนี่ยครับ หลวงพ่อโตกรุบางกระทิงนะครับ เป็นพิมพ์จิ๋วนะครับ เพราะว่า ได้ไอเดียมา อันนี้ต้องขอบคุณนะครับ คิดไม่ออกว่าจะทำ คลิปอะไรมาอัปเดตดี จนพอดีว่ามีลูกค้า มาถามหาพระศิวลี เขี้ยวงูนะครับ ไหนๆเอาออกมาจากเก๊ะแล้วก็เอาออกมาให้ดู เป็นพระศิวลีเขี้ยวงู มีพิมพ์โบราณสองพิมพ์นะครับ ที่เก็บซ่อนเร้นเอาไว้นะครับ มีพิมพ์เล็กๆนี่ครับ หลวงพ่อโตกรุบางกระทิงพิมพ์จิ๋ว นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระศิวลี จีวรพลิ้วเนื้อดำนะครับ องค์นี้เป็น นี่เป็นเนื้อน้ำมัน เป็นพระถอดพิมพ์นะครับ องค์นี้มีหน้ามีตาสวย องค์นี้เป็นพระจีวรศิวลีจีวรพลิ้วหลังกระดานนะครับ องค์นี้นะครับ เรา เรามาดู กัน ทีละองค์นะครับ ดูกันทีละองค์ พระศิวลีเอาเล็กสุดก่อนแล้วกันนะครับ เล็กสุดเนี่ย อันเนี้ยเป็นเนื้อธรรมดานะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อดินสีดอกพิกุลนะครับ เนื้อดินสีดอกพิกุล นะครับ แล้วก็เป็น เนื้อดินผสมผงใบลานนะครับ แบบนี้นะครับ สวยหายากนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงนะครับ สวยหายากแล้วก็ราคาไม่สูง เพราะว่าเป็นเนื้อธรรมดานะครับเป็นเนื้อดินนะครับ เนื้อผงใบลาน เนื้อธรรมดา พระเนื่องจากองค์เล็กนะครับ องค์เล็กกระทัดรัดน่าจะเป็นการจัดทำจัดสร้างเพื่อให้ลูกเด็กเล็กแดงนะครับ เด็กน้อยอะไรประมาณนี้ได้ติดเนื้อติดตัวนะครับ สมัยก่อนนะครับ ก็จะมีพระแบบเนี้ยนะครับ เวลาเด็กน้อยไปทำบุญไปกับคุณพ่อคุณแม่นะครับ หลวงปู่ก็จะมี กะแจกให้นะครับ นี่ครับ เอาไว้จะได้ติดเนื้อติดตัวนะครับ แคล้วคลาดประสบโชคประสบลาภนะครับ แบบนี้ นะครับ เป็นพระศิวลีเขี้ยวงู แต่พิมพ์นี้ถ้าเป็นเนื้อน้ำมันแพงนะครับ เป็นเนื้อน้ำมันเนี่ยแพงนะครับ ผมเห็นเล่นหากันหลายหมื่นเลยนะครับ เป็นเนื้อน้ำมันเขี้ยวงูสวยๆเนี่ยนะครับ ราคาหลายหมื่นอยู่นะครับ แล้วก็อันนี้ราคาเบานะครับ เขี้ยวงูสามองค์เนี้ย เอาคิดราคา สมาชิกก็แล้วกันนะครับสามองค์เนี้ยคิดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเออ ใครชอบนะครับก็สามารถทัก ข้อความนะครับหรือว่าแอดไลน์เพจบ้านกูมีดี FC นะครับเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่ครับสามองค์เนี้ยนะครับ เอาเอา ราคาองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพอนะครับ ส่วนอันนี้เป็นพิมพ์โบราณครับพิมพ์โบราณเนี่ยจะหายากนะครับ หายากแล้วก็เป็นของสะสมของผมนะครับไหนๆเอาออกมาแล้วนะครับก็จะให้ดูพิมพ์ทรงว่าเป็นพระสวยนะครับเป็นพระสวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเนื้อผงพุทธคุณองค์นี้ไม่ใช่เนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณก็จะมี เป็นธรรมดาของพระผงพุทธคุณนะครับจะมีรอยลั่นรอยลานนะครับแต่ก็ไม่ได้แตกหักซ่อมแต่อย่างใดนะครับ พระอยู่ในความสวยนะครับพระอยู่ในความสวยนี่ครับ ก็ องค์นี้นะครับนี่ พระ พระอยู่ในความสวยแต่จะมีรอยลาน แบบนี้นะครับพระไม่ได้แตกหักนะครับพระไม่ได้แตกหัก นี่ครับเป็นแบบนี้หมดครับพระที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ที่เป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ก็ แต่ถ้าใครชอบนะครับก็แบ่งกันไปใช้นะครับถ้าใครชอบก็แบ่งกันไปใช้ผมให้ราคาไว้เลยองค์นี้นะครับ ศิวลีเนื้อผงพุทธคุณองค์นี้นะครับเอา ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ องค์นี้เอา สองพันห้าร้อย นะครับใครที่ชื่นชอบพระศิวลีนะครับ แคปหน้าจอพิมพ์ปิดมาได้เลย นี่นะครับ แล้วก็ส่วนองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นเนื้อน้ำมันผสมว่านครับ เป็นพระศิวลีเนื้อน้ำมันผสมว่านครับ ตอนแรกมีสององค์ครับแล้วก็มีพี่ใจดีนะครับปิดไปหนึ่งองค์แล้วนะครับองค์นี้เนื้อจัดครับเนื้อจัดมากนะครับเนื้อจัดมาก เปิดราคาเอาไว้ สามพันห้าร้อย นะครับ องค์นี้นะครับเปิดราคาเอาไว้ สามพันห้าร้อย ใครสนใจก็นะครับใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อน้ำมันผสมว่านเป็นพิมพ์โบราณครับ เป็นพระศิวลีที่ยัง เรียกว่าก่อนมีย่ามนะครับองค์นี้นะครับยังเป็นพระ ยังเป็นลูกประคำอยู่เลยนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับ นะครับที่เราบอกนะครับเนื้อสวยจัดมากนะครับ ถอดพิมพ์กรุบางกระทิงพิมพ์จิ๋วนะครับไม่ได้พบเจอกันง่ายๆนะครับนะครับไม่ได้พบเจอกันง่ายๆองค์นี้มีลงรักไว้ด้วยนะครับปกติเนี่ยเราจะเห็นเป็นองค์ธรรมดานะครับอันนี้ผมเห็นว่าสวยแปลกตาหายากนะครับก็เลย ซื้อ นะครับแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับเก็บเอาไว้นะครับ เนื้อหาดูง่ายนะครับเป็นพระถอดพิมพ์กรุบางกระทิงนะครับแต่ว่าเป็นขนาดจิ๋วนะครับ มีลงรักเอาไว้เดิมแบบนี้นะครับก็ ใครที่ ชื่นชอบอะไรที่จิ๋วๆแบบนี้นะครับก็ แบ่งปันกันไปนะครับองค์นี้นะครับหายากครับองค์นี้นะครับกุบางกระทิงนี่ขอ สองพันห้าร้อย แล้วกันนะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มา อันนี้ผมบอกราคาไปเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับ จีวรพลิ้วนะครับจีวรพลิ้วเป็นเนื้อผงใบลานแบบนี้ นี่ครับองค์นี้ไขขึ้นน้อยกว่านะครับ เนี่ยพระศิวลีที่เป็นที่เขาเล่นหากันนิยมเนี่ยนะครับจีวรพลิ้วเนี่ยนะครับเพราะว่าเนื้อจัดครับ เนื้อจัดมากนะครับ เนื้อจัดมาก นะ จีวรพลิ้ว ใครที่ชอบนะครับตอนนี้โอ้ราคาขึ้นเยอะมาก ใครที่ชอบนะครับจีวรพลิ้วเนี่ย นะครับมีสององค์ก็ คิดไป องค์ละ สองพัน บาทก็แล้วกันนะครับ นะครับใครที่ชอบนะครับจีวรพลิ้วนะครับ สององค์นี้นะครับสององค์นี้คิดไปองค์ละ สองพัน บาทก็แล้วกันครับ จีวรพลิ้วหัวแหลมนะครับ แล้วก็องค์นี้นะครับ นี่ครับ เนื้อน้ำมันครับองค์นี้เนื้อน้ำมันสวยมากนะครับ หน้าตานี่โอ้โหนะครับถอดพิมพ์อกใหญ่มากนะครับอกใหญ่แขนล่ำ นะครับตัดสามเหลี่ยมแบบนี้ครับเป็นพระพิมพ์โบราณนะครับแหมหน้าตาอย่างกับพระกันผีนะ หน้าตาอย่างกับพระกันผีนะครับถอดพิมพ์โบราณอกใหญ่มากนะครับ ถอดพิมพ์พระผงสุพรรณหรือยังไงเนี่ย แม่แสงแสงไม่ดีเลยนะครับวันนี้แสงไม่ดี แต่พระสวยครับพระดีครับ นะครับพระสวยพระดีครับ หลังเรียบนะครับหลังเรียบไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ เป็นหลังเรียบนะครับ ส่วน ที่ถือแบบนี้เพราะว่าพระองค์เล็กครับถือลำบากส่องลำบากนะครับอันนี้เป็น องค์จ่อยนะครับจีวรผิวองค์จ่อย หลังกระดานนะครับองค์สุดท้ายนะครับ จีวรผิวองค์จ่อยหลังกระดานแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นหลังวางกระดานแบบนี้ครับสวยดูง่ายครับ องค์นี้มีรูปสตูนะครับถ้าใครจะดู ใครจะดูก็ขอมาได้นะครับมีรูปสตูนะครับเป็นหลังกระดานเห็นไหมครับ หลังกระดานพระสวยมากครับ เป็นหลังกระดานนะครับจีวรผิวหลังกระดานนี้หายากมีราคา นะครับก็องค์นี้ก็ เอาว่าแบ่งปันไปครับเอาไป สามพัน นะครับองค์นี้ ใครเอาก็เนี่ยครับจีวรผิวแบ่งปันไป ย่ามชัดจีวรชัดนะครับพระสวย นี่ครับ ตามสภาพนี้เลยเอา สามพัน บาท เอา สามพัน บาทองค์นี้สวยๆนะครับ จีวรผิวหลังกระดาน มา ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบพระองค์เล็กๆพระศิวลีนะครับพระถอดพิมพ์องค์เล็กๆแบบนี้นะครับก็ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับจากเพจบ้านกูมีดีนะครับใครที่สนใจนะครับ แอด คิว อาร์ Code นะครับหรือไม่ก็ หมายเลข ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก สอง นะครับแอดมาได้เลยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณมาก